อันนี้แอบถ่ายครับแอบถ่าย ดูนะครับดูนะ นี่แอบถ่ายครับแอบถ่ายครับนี่แอบถ่าย เสร็จเสร็จฝั่งนึง นี่เสร็จไปฝั่งนึงแล้วเสร็จฝั่งนึงแล้ว เสร็จอ่ะ ดูนะครับนี่แอบถ่ายเสร็จเอ๊ะนี่ ปึ๊บ
ทำไมมีซี่เนาะ
ปึ๊บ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  สะบัดไวมากครับไวมาก ก็เสร็จแล้วฝั่งหนึ่งอ่ะดูนะครับ นี่คือความชำนาญครับความชำนาญ อ้าวเสร็จนี่เห็นไหมไวไหมไวไหมนี่ครับเนี่ย ไม่ได้เข้าไปใกล้เลยนะ นั่งรอไกลๆครับอันนี้นั่งรอไกลๆ อ่านี่เห็นไหมนี่ นี่อ่าอ่าผมอยู่ขนาดนี้นะเนี่ย อ่าเนี่ยผมอยู่ไกลมากครับผมอยู่ไกลมาก ปึ๊บอ่ะดูนะครับอ่ะเสร็จไปแล้วเห็นไหมเห็นไหมเสร็จไปแล้ว เสร็จไปแล้วครับเสร็จไปแล้วดูดูดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปึ๊บจับ อ่าปุ๊บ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  ใครเจ๋งมาท้าเลยมา ใครก็ได้ในประเทศไทยน่ะเห็นไหมเสร็จแล้วบอกแล้วว่าใครก็ได้เนี่ยใครก็ได้ครับ ประเทศไทยใครก็ได้เนี่ยกับคนนี้ครับกับคนเนี้ย มือหนึ่งของผมครับมือหนึ่งมือหนึ่ง อันนี้แกะเนื้อส่งนอกครับแกะเนื้อส่งนอกมือหนึ่งครับ นี่ครับหนึ่ง น่ะเห็นไหมเสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วบอกแล้วว่าประเทศไทยใครก็ได้ครับนี่ประเทศไทยใครก็ได้เนี่ย เขาไม่รู้ตัวนะครับว่าผมถ่ายอยู่อันนี้คือเขาไม่รู้ตัว นี่ไม่ต้องใช้ไม้มีดเคาะก็รู้แล้วรู้เสียงแล้วครับ เทพไม่เทพก็อ่ะดูนะครับ ขั้นตอนเริ่มแรกครับ นี่นี่ขั้นตอนแรกเริ่มเริ่มแรกครับเริ่มแรกอันนี้มันสำคัญตรงนี้นะครับมันสำคัญตรงนี้เลย นะสำคัญมากตรงนี้ นี่เขาเป็นยังไงเขาก็เป็นอย่างนั้น นี่เขาไม่รู้นะครับว่านี่เห็นไหมเห็นไหมนี่คือความชำนาญของเขานี่นี่ครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บนี่นี่คุยกันด้วยนะครับตอนนี้มีคุยกันด้วย เสียไปฝั่งหนึ่งแล้วนะนี่ นี่มีคุยกันนะอันนี้นั่งคุยกันกับเพื่อน อ่าเขาเบาเขาเบามือครับเบามือเบามืออ่ะเสร็จอ่ะแต่ก็เสร็จนะครับเสร็จไวครับ นี่เสร็จไวนะครับเสร็จไวอ่ะดูตัวที่สองครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บดูความชำนาญเห็นไหมครับ เอ๊ะเอ๊ะมาอีกแล้ว อึ๊บ อึ๊บเสร็จหนึ่งฝั่ง อึ๊บผมบอกแล้วว่าถ้าใครแกะแบบนี้เป็นเนี่ย ถ้าใครไม่ให้ผมสอนนี่มีค่าครูนะเนี่ย <coughs> มีค่าครูครับมีค่าครูครับ เสร็จเห็นไหมครับไวไหม ไวกว่ากรีดหน้าปูนะดูดีๆนะครับไวกว่ากรีดหน้าปูครับดู ดูได้ทุเรียนสวยแล้วโอ้โหดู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 ความชำนาญครับป๊อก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 ดูนะครับดูนะครับ ตอนนี้เขาระวังเขาไม่เขายังไม่รู้ตัวนะครับว่าผมถ่ายเขายังไม่รู้ตัวครับตอนนี้ยังไม่รู้ตัวเลย นี่ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเสร็จหนึ่งฝั่ง ปึ๊บนะเสร็จหนึ่งฝั่งปุ๊บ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 อ่าเออนี่ดูความแม่นของเราครับความแม่นความชำนาญปึ๊บ ชุบ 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 ปึ๊บมาพวกนี้น่าจะแกะยากดูแล้วอ่ะมีสะดุดมีสะดุดนะแกะยากครับ ลูกน้องฮะ ป้อม-นาถครับ จบจากป้อมนาถป้อมนาถเนี่ยไม่ต้องพูดครับค่าตัวคนเนี้ยไม่ต้องพูดนะค่าตัว นะครับวันละสองพันจะทำหรือเปล่าไม่รู้นะครับเนี่ย ค่าแรงเขานะค่าแรงเขานะ วันละสองพันจะไปแกะให้หรือเปล่ายังไม่รู้นะครับดูปุ๊บดูนะครับนี่คือความชำนาญความชำนาญ นะครับเสร็จปุ๊บปุ๊บปุ๊บเขายังไม่รู้ตัวนะครับว่าผมถ่ายเนี่ยตอนนี้ยังไม่รู้ตัว นี่อ่ะมาปุ๊บปุ๊บผมจะอัดคลิปตัวนี้ไว้แค่ห้านาทีพอผมอยู่ไกลมากกับเขาครับผมอยู่ไกลมากใช้กล้องที่อัดปุ๊บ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 เสร็จน่าเห็นไหมผมบอกแล้วว่าเขาเทพเนี่ยคนนี้เทพมากครับ อ่าลูกน้องป้อม-นาถครับดูเสื้อป้อม-นาถผลไม้ครับอ่ากระดกเบียร์หน่อยนึงอ่า นะครับไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไม่สุภาพนะครับนะครับแต่เป็นสิ่งที่ มันแก้เมื่อยแก้เหนื่อยได้เขาเหนื่อยนะครับแกะทุเรียนคนเดียว นะครับดูเปลือกที่เขาแกะเขาแกะ